สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับช่อง FAH JA วันนี้จะมาแกะพัสดุสกุชชี่อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นร้าน นี่ ร้านของพี่แพนนะคะ ร้านนี้เลยร้านใน ไอ จี นะคะ ใครสนใจก็ ไปดูได้นะ วันนี้ก็ อยู่กับ น้องปุนปุนนะคะ ก็ มาฟังเพลงอยู่นะคะ ได้ไหม มีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ จะมาแกะกัน อืม เป็นกล่องสุ่มนะคะ สั่งมาเป็นกล่องสุ่มนะ กล่องสุ่ม สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็ตังตัวเองนะคะ แล้วก็โอนเองไม่มีใครโอนให้ <laughs> มองไม่เห็นปุนปุน ชื่อน้องปุนนะคะ แต่เรียกชอบเรียกว่าปุนปุนวัยรุ่น อะไรอ่ะ ได้หมานะคะ ตอนนี้ก็อยากได้อยู่นะ อยากได้แต่ว่า ไม่ได้สั่งสักทีนะคะ เย้ ได้หมา โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวจะมีพัสดุมาส่งอีกวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายคลิปเหมือนเดิม เป็นน้องหมา นะคะ สีนี้ออกใหม่ใช่ไหม เป็นของแมนอะไรเอ่ย มันมีที่ดมกลิ่นนะกลิ่นหอมมากนะ ปุนปุนนี่อะไร เอาไหมปุนปุน ปุนปุนแทข้าวโพดอยู่ไม่รู้อะไรเลย นี่ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะคะ ดูกัน วิคุ้มมากคือกล่อง อันนี้มาสามร้อยเลยนะ กาวคือหนาแน่นมากอะดู อันนี้ที่เราดูใน ไอ จี หรือว่าร้านต่างๆอ่ะ มัน สามร้อยอะ สามร้อยเก้าสิบหรือไม่ก็สี่ร้อยอะ แพ็กเกจก็จะเป็น เดี๋ยวจะมีซาลาเปามาอีกนะคะ ซาลาเปาอะไรไม่รู้ว่าแต่เราสั่งพร้อมกันแต่โอนไม่วันเดียวกัน วิคือใหญ่มากค่ะดู ดูดิ เต็มไม้เต็มมือมาก เป็นหมานะคะ จะมีกุฏิธรรมะตรงนี้นะคะ ปีก เป็นสีทองนะ เป็นหมาบองเบลแบบนี้แล้วก็ถือจานข้าวอยู่
There was a farmer had a dog and Bingo was his name.
ข้าวโพด หนูหายไปไหน อะ
Oh, B I N G O,
ข้าวโพดหนูหายไปไหนอะ
B I N G O, B I N G O, and Bingo was his name.
<laughs>
Oh.
อุ๊ย
There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh, I
อ๋อค่ะ เมื่อกี้มีสายเข้าโทรมา ดู คุ้มบอกว่าคุ้มอะ ทำไมอะ ปิดเหรอ
I N G O, I N G O, and Bingo was his name.
เป็นลายเส้นด้วยนะ คะ ลายเส้นเรื่อยๆนะ
Oh. There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh, N G O,
โอเค วันนี้ก็
N G O,
ไปก่อนนะคะ
N G O, and Bingo was his name.
ไปก่อน นะ มุนปูนบ๊ายบายก่อน
Oh.
บ๊ายบาย สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามปุน ปุนนะคะ
There was a farmer had a dog and Bingo was his name.
ก็ ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊กได้เลยนะ
Oh.
Facebook ก็ไปดูในคลิปที่แล้วได้นะคะ ไม่ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ ใน ดิคิม
G O and Bingo was his name.
มันเรียกอะไรไม่รู้ว่า description box ใช่ไหม
Oh.
นั่นแหละ ไปดูเอาเองนะคะ วันนี้ปุน ปุนก็ไป
There was a farmer had a dog and Bingo was his name.
ก่อนนะครับบ๊ายบาย พี่ๆ น้องๆทุกคน ฝากกด
Oh.
subscribe ให้ปุนปุนด้วยนะ <laughs>
Oh, and Bingo was his name. Oh.
ไปก่อนนะคะ